ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมรับผีมีปัญหามากกว่าทางออกในครั้งนี้ซะอีกนะ โดยงานนี้บริเวณอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูเองยอมรับบอกว่าทีมของเขาในตอนนี้มีปัญหามากกว่าทางออกซะอีก โดยผีแดงก็เรียกว่าแพ้กับหน้าของสเปอร์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขานั้นมีสถิติแพ้ สิบสอง นัดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดในฤดูกาลนี้ โดยพวกเขาแซงชนะเพียงแค่ สี่ จากทั้งหมด สิบสี่ นัดในลีกนับตั้งแต่ที่อาโมริมเข้ามาคุมทีมในช่วงเดือนพฤศจิกายน และก็จะยกพลไปเยือนเอฟเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ในวันเสาร์ที่ถึงนี้ โดยที่ทอฟฟี่เองก็กลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งตั้งแต่ช่วงเดวิดมอยอดีตนายใหญ่ผีแดงกลับมาคุมทีมรอบสองในครั้งนี้ โดยมีการพูดคุยกันถึงปัญหาของทางฝั่งแมนยูในทั้งสองของฝั่งสนาม โดยพวกเขาเองก็เก็บคลีนชีตไปได้เพียงแค่ เจ็ด นัด และก็ทำไปได้เพียงแค่ ยี่สิบแปด ประตูเท่านั้น เมื่อถูกถามนะว่าอะไรกำลังส่งผลกับทีมของเขาในเวลานี้ อาโมริมก็กล่าวบอกว่าสิ่งที่ผมรู้คือบางครั้งคุณก็ไม่ได้รู้สึกแต่ว่าทีมพัฒนาขึ้นไป แต่ในบางเกมแล้วคุณคิดว่าเราสามารถจะเล่นและก็สร้างสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ นั่นคือสิ่งที่ดี ในช่วงเวลานี้เมื่อคุณนั้นดูเกม คุณก็จะเห็นปัญหาต่างๆมากมายมากกว่าทางออก นั่นนะครับเป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้ว เมื่อเราเล่นบางเกม ผมเห็นว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เราสามารถทำได้ แต่เราต้องมีความสม่ำเสมอที่มากกว่านี้ในครั้งนี้ซะอีกนะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มาแล้วนะเมื่อมอยสาดวาทะเด็ดก่อนที่จะพาเอฟเวอร์ตันปะทะกับทางของฝั่งแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยเดวิดมอยนะผมกุนซือเอฟเวอร์ตันออกมาเปิดใจ ก่อนจะพาทีมปะทะกับทางของฝั่งแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ โดยเดวิดมอยผู้จัดการทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะฮะตั้งเป้าพาทีมเอาชนะปีศาจแดงแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยมอยส์ได้กล่าวบอกว่าผมเนี่ยเคยเจอกับพนักงานของพวกเขาบ่อยมากตอนที่ผมเป็นผู้จัดการทีมเวสต์แฮมดังนั้นนี่ก็จะเป็นแค่เกมเกมหนึ่งเท่านั้น พวกเขาเนี่ยเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าหน้าที่ของผมคือการพยายามเอาชนะพวกเขาให้จงได้ในตอนนี้ ตอนนี้พวกเขาเองนั้นอาจจะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งคุณก็แทบจะไม่เคยได้เห็นแมนยูนั้นอยู่ตำแหน่งนี้กันเลย ผมคิดว่าเสมอนะว่าการเจอกับแมนยูเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ยากที่สุดในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ตรงไหนในเวลานี้ก็ตามที เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเจอกันในช่วงสัปดาห์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอเวอร์ตันพบกับทางของแมนยู ออปชั่นน้อยใช้เท่าที่มี คาดการไลน์อัพผีแดงที่จะเยือนกับทอฟฟี่ในช่วงของสัปดาห์นี้ โดยการนิดนั่งของทางฝั่งโรเบนอาโมริมนายใหญ่ของฝั่งแมนยูอาจจะไม่มีการเปลี่ยนทีมในแมตช์เยือนเอฟเวอร์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันเสาร์นี้โดยอาจจะจากสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นขยงทำให้อาโมริมนั้นมีชุดเล่นชุดใหญ่ให้เลือกใช้งานแบบจำกัดจำเขี่ยโดยเหตุนี้เองการจัดทัพอาจจะแทบเรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายจากแมตช์ที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยแน่นอนนะว่าการเยือนที่โกดิสันพาร์คเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าทัพปีศาจแดงจำเป็นจะต้องเก็บสามแต้มในครั้งนี้ให้จงได้เพราะถ้าหากว่าทำไม่ได้สถานการณ์ของทีมค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงที่จะต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนหนีตกชั้นเต็มตัวโดยด้วยเหตุนี้เองแม้ว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสจะมีผู้เล่นหลักให้เลือกใช้งานไม่มากมายนักแต่คาดการณ์กันว่าทุกคนได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนพร้อมที่จะทุ่มเต็มที่เพื่อที่จะคว้าชัยชนะกลับมาบ้านที่จงได้เพราะว่ามันมีความหมายเป็นถึงอันดับบนตารางคะแนนลีกและก็สภาพจิตใจของทัพเรดเดวิลในครั้งนี้เป็นอย่างมากตอนนี้ทางด้านของทางฝั่งนะก็จะดูกันว่ามีใครกันบ้างตำแหน่งไหนกันบ้างเริ่มกันที่องเดรโอนาน่าโดยกันนี้ตอนนี้โอนาน่าต้องรับบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องแม้เจ้าตัวจะทำผลงานไม่คงเส้นคงวาด้วยการทำทีมอัชไตบายินเดียมีปัญหาการบาดเจ็บดังนั้นอับบริมมีบันทางเลือกอื่นต้องไว้วางใจนายด่านชาวแคเมรูนต่อไป ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นดุแซมาซาราวีแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็มัชไทโดริกโดยกรณีแนวรับนี้ก็ต้องบอกว่าออปชันในการเลือกทีมนั้นมีน้อยน้อยมากเลยครับดังนั้นอาโมริมจำเป็นต้องยึดสามกองหลังชุดที่แพ้สเปอร์ต่อไปเพราะว่าทั้งสามคนนั้นถือเป็นผู้เล่นชุดหลักที่ยังคงไว้วางใจได้บ้างแม้ว่าเกมล่าสุดจะเสียท่าให้กับทางด้านของไก่เดือทองในครั้งนี้ก็ตามทีแต่หากว่ามองภาพรวมเรื่องของฟอร์มการเล่นและความรับผิดชอบถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนักด้วยเหตุนี้พวกเขาเหมาะสมอย่างยิ่งแล้วที่จะรับบทบาทเกมรับให้กับทางทีมเหมือนเดิม ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นดีโก้ดาโรดบรูโน่ ฟ r นันเดส กาเซมิโร่และก็แพทริกเดอร์กูโดยกัปตันบรูโน่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของผีแดงโดยเล่นร่วมกับกาเซมิโร่ซึ่งก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเกมที่แพ้สเปอร์แต่ด้วยการที่คริสเตียนอีริกเซนกับมานูเอล อูกาสเต้ยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันลงสนามส่วนคอบบี้เมโนยังคงเจ็บอยู่ฉะนั้นอาโมริมจึงต้องไว้วางใจดาวเตะจอมเก๋าชาวบราซิเลียนเหมือนเดิมขณะที่วิงแบ็กซ้ายขวายังคงเป็นหน้าที่ของดาวโรดกับเดอร์กูที่ตอนนี้ปรับตัวในการเล่นในลีกของเมืองผู้ดีได้แล้วและคาดการณ์ว่าความเร็วของเขาน่าจะช่วยทะลุทะลวงแนวรับเอฟเวอร์ตันในครั้งนี้เป็นได้ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นโจชัวเซอร์ซีอาริอันโดกานาโชและก็รัสซุสฮอยรุนโดยแฟนผีโปรเจกต์อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายที่เห็นฮอยรุนกับเซอร์ซี ลงสนามพร้อมกันแต่เมื่อไม่มีออปชั่นในการแนวรุกให้โอกาสทั้งคู่ลงสนามจึงไม่มีทางเลือกแม้ว่าพวกเขาจะฟอร์มไม่น่าประทับใจแต่ก็ยังคงมีพอที่จะพึ่งพาได้มากกว่าพวกดาวรุ่งที่ไร้ประสบการณ์ส่วนอาเรอันโดกานาโชเองนั้นอาจจะพึ่งพาได้มากที่สุดเพราะว่าความคล่องตัวของเขามีประโยชน์กับทีมเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ต้องปรับแก้ไขก็คือความเฉียบคมในการจบสกอร์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริง ของฝั่งผีแดงที่จะไฟกับเอฟเวอร์ตันในช่วงของค่ำคืนวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้หลังผลงานแย่แฉแมนยูเองเริ่มคิดเรื่องของปลดอาโมริมลิสต์ชื่อสามกุนซือคุมทัพแทนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของสื่อรายงานข่าวบอกว่าแมนยูมีความคิดเรื่องการปลดนะฮะโรเบนอาโมริมออกจากทางด้านของฝั่งตำแหน่งเฮดโค้ชหลังพาทีมนะผมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง พร้อมกับทางด้านของลิสต์รายชื่อสามกุนซือที่อยากได้มาคุมทัพแทนในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยอโมริมพาแมนยูโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการร่วงไปอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยการมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มเท่านั้นเท่าจาก ยี่สิบห้า นัดในครั้งนี้จากผลงานที่เกิดขึ้นทำให้เฮดโค้ชในวัย สี่สิบ ปีโดนวิจารณ์อย่างหนักและก็ถึงขั้นมีการรายงานบอกว่าแข้งปีศาจแดงบางรายเนี่ยไม่ปลื้มกับระบบการทำทีมของอาโมริมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยล่าสุดทางด้านของฟิชาเคสนะสื่อของสเปนรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นเริ่มมีความคิดที่จะปลดอาโมริมออกจากทางด้านของฝั่งตำแหน่งกุนซือแล้วหลังจากการมาของอ่าเขาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผู้บริหารของทัพปีศาจแดงเองคาดการณ์กันไว้นอกจากนั้นยังมีการรายงานเพิ่มเติมอีกว่าพวกเขาเริ่มมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้ว โดยทีมยังคงไม่สามารถแสดงตัวตนในการเล่นได้อย่างชัดเจนในครั้งนี้นะผลงานก็ไม่สม่ำเสมอและความสงสัยเกี่ยวกับความสามารถนะฮะของเขาในการนำโครงการระยะยาวนั้นเริ่มเพิ่มมากขึ้นในครั้งนี้ โดยแม้ว่าจะมีความกังวลในสโมสรแต่บอร์ดบริหารก็ตัดสินใจที่จะให้เขาคุมทีมต่อไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลเว้นแต่ว่าจะเกิดเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยต้องใช้มาตรการที่รุนแรงซะก่อนก่อนจะถึงเวลาแต่อย่างไรก็ตามผู้บริหารได้เริ่มประเมินทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับทางด้านของมานั่งสำรองก่อนช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงหน้าร้อนไปแล้วโดยเป้าหมายก็คือค้นหาผู้จัดการทีมที่จะพาแมนยูกลับเข้าสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลยุโรปซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเองนั้นไม่สามารถทำได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยชื่อเอ่อชื่ออย่างซีดินซีดานโทมัสทูเคิลหรือแม้แต่ความเป็นไปได้ที่มาริซิโอโปเชติโนจะกลับมาอยู่ในรายชื่อก็มีสิทธิ์ที่จะรับตำแหน่งนี้อนาคตของอาโมริมยังคงอยู่ในความที่ไม่แน่นอนและก็ความต่อเนื่องตำแหน่งของเขาก็ขึ้นอยู่กับการปรับปรุงที่สำคัญในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ